โห ยังเหมือนอะ
นี่พี่อย่าบอกนะว่าพี่จะเอาเนื้อแตงโมนี่ไปหลอกขายเป็นปลาทูน่า
ก็ใช่อะสิ
โห
โห ยังเหมือนอะ เสร็จแล้วแค่นี้ก็เรียบร้อยโหแตงโมลูกหนึ่งนี่ทำปลาทูน่าได้ตั้งหลายกล่องเลยเด้อ
พี่แอนทำอะไรอยู่คะพี่
ก็หาเงินค่าเทอมให้แกไง
นี่มันแตงโมนี่พี่
ใครบอกว่าแตงโม นี่มันเนื้อปลาทูน่าแช่น้ำปลาจ้ะ
พี่แอน นี่พี่อย่าบอกนะว่าพี่จะเอาเนื้อแตงโมนี่ไปหลอกขายเป็นปลาทูน่า
ก็ใช่อะสิ
เฮ้ยแบบนี้มันผิดนะพี่ พี่จะไปหลอกคนอื่นเขาได้ไง
ทำไมจะไม่ได้เงียบไปเลยนะแล้วก็ไม่ต้องมาสอนฉันเลยว่าอะไรถูกอะไรผิดหรือว่าแกไม่อยากได้เงินไปเรียน
เงินฉันก็อยากได้ แต่ทำไมพี่ต้องเอาแตงโมไปหลอกว่าเป็นปลาทูน่าด้วยล่ะ
อืม นางน้องโง่ ก็ปลาทูน่าจริงๆอ่ะมันแพงอะสิ ฉันซื้อแตงโมมาเนี่ยลูกละ100แล้วก็ทำเป็นปลาทูน่าขายกล่องละ200มีแต่คุ้มกับคุ้มเข้าใจยัง โอ้ยฉันไม่คุยกับแกแล้วฉันจะไปขายของอะ
แล้วพี่จะไปขายที่ไหน พี่มีร้านเหรอ
แกจะบ้าเหรอคืนฉันมีหน้าร้านอะไอ้พวกที่มันโดนฉันหลอกอะมันก็ตามมาแหกอกฉันพอดีอะสิ ฉันว่านะฉันจะไปเดินขายแถวป้ายรถเมล์อะไอ้พวกนั้นอะมันจะได้มาแหกอกฉันไม่ได้ไง น้องๆหนูๆจ้าทูน่าแช่น้ำปลาไหมจ้ากล่องละ200เองจ้า
อุ้ยน่ากินอ่ะอยากกินอาหารญี่ปุ่นอยู่พอดีเลย
เอากี่กล่องจ้า
เอากล่องหนึงครับ
ผมเอากล่องเลยครับพี่
หนูเอาสองกล่องค่ะ
ได้เลยจ้ะใจเย็นๆนะจ๊ะได้ทุกคนแต่ก่อนอื่นเนี่ยเตรียมเงินให้พร้อมด้วยนะจ๊ะ
โอ้ ปลาทูน่าของฉัน
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
อาจารย์ครับ ผมซื้อปลาทูน่าแช่น้ำปลามาฝากครับ
ขอบใจนะจ๊ะ อ่ะแล้วนี่คิมไม่มาเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เฮ้ยมันไม่ใช่ปลาทูน่านี่หว่า
อะไรอ่ะนายยุทธมีอะไรหรือเปล่า
อาจารย์ครับนี่มันไม่ใช่ปลาทูน่าแน่ๆเลยครับ แม่ค้าคนนั้นต้องเอาปลาทูน่าปลอมมาหลอกขายแน่ๆเลย
เฮ้ย ไม่ใช่ปลาทูน่าจริงๆด้วยว่ะโห พวกเราโดนหลอกกันยกแก๊งเลยเหรอวะเนี่ย
นี่มัน แตงโมนี่
ใช่เลยครับอาจารย์ผมคิดอยู่รสชาติมันเหมือนอะไร
เดี๋ยวนะ แล้วนี่เธอไปซื้อมาจากไหนอ่ะ เราจะได้แจ้งตำรวจไปเอาผิดคนขายไง
เกรงว่าจะเอาผิดไม่ได้ด้วยสิครับอาจารย์ก็แม่ค้าคนนั้นเขาไม่มีหน้าร้านเขาเล่ขายเอาสิครับ
โอ้ยอย่างนี้เราก็เสียเงินฟรีดิวะ
ฮู้ เสียเงินฟรีเราก็ต้องกินสิวะ
คิม
อาจารย์
แล้วทำไมวันนี้ไม่ไปเรียนอ่ะ
ขอโทษค่ะอาจารย์ คือหนูยังไม่ได้จ่ายเงินค่าเทอมเทอมนี้เลยอะค่ะ หนูก็เลย
ก็เลยไม่กล้าไปเรียน กลัวว่ามีคนถามแล้วก็อายใช่ปะ
คิม ค่าเทอมแกเอาไปจ่ายสิ
ปลาทูน่ากล่องนั้นหน้าตาเหมือนปลาทูน่าปลอมวันนี้เลยนี่
มองแบบนี้รับสักกล่องไหมคะ
ไม่ได้นะพี่แอน นี่อาจารย์หนู
เอาเหรอ เออ
ถ้างั้นฉันซื้อกล่องนึงก็ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เอ้า ทำไมอะคะ
อ๋อพอดีว่าทูน่าสองกล่องเนี้ยมีลูกค้าจองแล้วอะค่ะ
อาจารย์คะ งั้นหนูขอตัวไปจ่ายค่าเทอมก่อนนะคะ
เออถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอตัวก่อนนะคะ ป้าจ๋าเอาแตงโมลูกหนึ่งจ้ะ
อ้าวมาอีกแล้วเหรอสงสัยจะติดใจแตงโมหลานป้านะสิ
ก็ใช่สิจ๊ะแตงโมร้านป้าเนี่ยสีสวยมากเลยอ่ะแถมถูกกว่าในห้างอีกด้วย
เหรอ ลูกนี้80 บาทจ้า เออแล้วนั่นอะไรจ๊ะ
อ๋ออันนี้เหรอจ๊ะของที่ฉันทำไปขายอะจ๊ะ
มันคืออะไรล่ะเดี๋ยวเผื่อป้าจะได้ช่วยซื้อ
อุ้ยไม่ทันแล้วอะจ๊ะป้าพอดีมีลูกค้าจองแล้วอะถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะ
จ้า
ป้าคะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขามาซื้อแตงโมร้านป้าทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะทำไมเลยจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ หนูก็แค่สงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นอะจะซื้อแตงโมไปทำปลาทูน่าปลอมหลอกขายคนอื่นนะคะ
อะไรนะ โธ่ถ้าทำแบบนั้นก็เท่ากับหลอกลวงลูกค้านะสิโธ่เอ้ยป้าก็อุตส่าห์ลดราคาให้เห็นว่ามาซื้อแตงโมป้าทุกวันทำไมถึงได้เป็นคนแบบนี้เนี่ย
ป้าคะ ป้าใจเย็นก่อนนะคะ คือหนูเองอ่ะก็ยังไม่แน่ใจค่ะ แค่สงสัย เอาไว้หนูพิสูจน์ได้เมื่อไหร่เนี่ย หนูจะขอให้ป้าไปเป็นพยานให้นะคะ
ได้จ้า
พี่แอน พี่ก็ได้เงินค่าเทอมมาจ่ายให้ฉันแล้วอ่ะ พี่เลิกทำแบบนี้เถอะ
เลิกให้โง่ดิ คนกำลังขาขึ้นเว้ย แกรู้ไหม ฉันขายไอ้เนี่ย ได้เงินวันหนึ่งอะหลายพันเลยนะเว้ย ฉันไม่เลิกหรอก เลิกทำไม
พี่ไม่กลัวเขาตามมาเอาเรื่องพี่เหรอ
โอ้ย มันจะมาเอาเรื่องฉันได้ยังไง ฮะ ไม่มีใครรู้จักฉันสักคน อีกอย่างนะ ฉันก็เดินเปลี่ยนลูกค้าไปเรื่อยๆอะรับรองไม่มีใครจับได้หรอก นั่นไง เป้าหมายใหม่ของฉันมาแล้วเว้ย เดี๋ยวฉันเอาไอ้พวกเนี้ยไปขายให้กับนักท่องเที่ยวพวกนั้นก่อนนะ
พี่แอน พี่
สวัสดีจ้า มาจากไหนกันจ๊ะเนี่ย รับทูน่าแช่น้ำปลาไว้ทานกันไหมจ๊ะ เอาไหมจ๊ะ
เฮ้ย นั่นมันเพื่อนๆเราที่มหาลัยนี่หว่า
สวัสดีครับเจ้จำพวกเราได้ไหม
สวยแล้ว เจอโจทย์อยู่ไหมอะ ปล่อยนะเว้ยปล่อยดิบอกให้
เฮ้ยรีบไปไหน
เสียใจด้วยนะคะ คุณไม่สามารถไปหลอกคนอื่นได้อีกต่อไปแล้วค่ะ
อาจารย์
พวกเธอ ผู้หญิงคนนี้ใช่คนที่หลอกขายปลาทูน่าปลอมไหม
ใช่แล้วครับอาจารย์ คนนี้แหละที่หลอกพวกเรา
แน่ใจนะว่าคนนี้จริงๆ
แน่ใจสิครับอาจารย์ ทรงผมทรงนี้ตะกร้าแบบนี้ คนเดียวกันเลยครับ
งั้นอาจารย์รู้แล้วว่าจะพาพวกเธอเนี่ยไปเอาผิดคนคนนี้ได้ที่ไหน แต่ว่า พวกเธอต้องทำตามที่อาจารย์บอกนะ
จัดมาเลยครับอาจารย์
เป็นอาจารย์ก็อยู่ในห้องเรียนไปดิ มายุ่งเรื่องนี้ทำไมวะ
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะคะ ฉันก็เลยพาตำรวจแล้วก็พยานมาด้วย เชิญค่ะ
นี่คนนี้แหละค่ะคุณตำรวจที่ไปซื้อแตงโมที่ร้านฉันทุกวันเลยค่ะ
พอดีว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่รักความถูกต้องอะค่ะ ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายหรือว่าไม่ได้หลอกลวงคนอื่น ฉันก็ไม่ยุ่งหรอกนะคะ
คิมช่วยพี่ด้วยที่พี่ทำไปอ่ะเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้แกนะ
คิมนี่พี่สาวแกเหรอนี่แกปล่อยให้พี่สาวของแกมาหลอกคนอื่นได้ยังไง พวกเราผิดหวังในตัวเธอจริงๆแบบนี้ฉันไม่ขอคบกับเธอต่อนะ
ฉันด้วย ฉันขอไม่คบกับแกเหมือนกัน
พวกเธอ พี่แอนเพราะพี่คนเดียวเลยที่ทำให้เพื่อนๆหนูเกลียดหนูอ่ะเพราะพี่คนเดียวเลยหนูเกลียดพี่ได้ยินไหมหนูเกลียดพี่
เฮ้ยยายคิมกลับมาช่วยฉันก่อนสิเว้ยอีน้องบ้าเอ้ยฉันมีบุญคุณกับแกนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณคะ ที่คุณหาเงินมาจ่ายค่าเทอมให้น้องอ่ะอันนี้ไม่ผิดหรอกนะคะ แต่สิ่งที่มันผิดอ่ะคือการที่คุณไปหลอกลวงคนอื่นเขาแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะคะ แล้วก็อย่าขอร้องความเห็นใจด้วยเพราะว่าตอนที่คุณไปหลอกลวงคนอื่นเขาอ่ะคุณยังไม่เห็นใจพวกเขาเลยค่ะ
ขอตัวก่อนนะครับ ไปเจ๊นอนคุก
โอ๊ยไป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 คุณตำรวจไปฉันไม่ไป
โอ๊ย ทำไมมันปวดท้องแบบนี้อ่ะหรือว่า ใกล้จะคลอดแล้วโอ๊ย
ตรงนั้นเลย ดูดีนะ ว่าไงบิว
ฮัลโหลเบ ช่วยบิวด้วยบิวปวดท้องอ่ะจะคลอดแน่ๆเลยอ่ะเบ
จริงเหรอบิว ได้เลยนะเดี๋ยวบิวรีบไปโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวผมตามไปเห็นไหม ใช่โยฉันจะได้เป็นพ่อเขาแล้วเว้ย ฉันจะได้เป็นพ่อเขาแล้วเว้ย ฉันจะได้เป็นพ่อเขาแล้วฉันจะได้เป็นพ่อเขาแล้ว
ทำไมรถเบรกไม่อยู่อ่ะ เบ เบคะเบช่วยบิวด้วยค่ะรถเบรกไม่อยู่อ่ะเบ เบช่วยด้วยรถเบรกไม่อยู่อ่ะ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ฉลองเต็มที่เลยนะเว้ยนะ เดี๋ยวฉันอ่ะจะไปหาเมียที่โรงพยาบาลก่อนจะซื้อดอกไม้ให้เมียด้วย <laughs> แล้วก็ตอนเย็นเจอกันนะเห็นไหม
ครับลูกพี่ครับ ไปแล้วครับ
โอ๊ย คุณตำรวจคะคุณตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะรถฉันเบรกแตกอะค่ะโอ๊ยตอนนี้ฉันกำลังจะไปคลอดค่ะฉันไม่ไหวแล้วค่ะคุณตำรวจโอ๊ย
คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ แล้วตั้งสติด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ฉันเลยโรงแรม BSC มาแล้วค่ะคุณตำรวจช่วยฉันด้วยนะคะฉันกลัวค่ะรถมันเบรกไม่อยู่เลยอะโอ๊ย โอ๊ย
โอเคค่ะตอนนี้ฉันกำลังประสานงานส่งคนไปช่วยอยู่นะคะ ขอทราบทะเบียนรถรุ่นรถและสีรถด้วยค่ะ คุณคะ
คุณหมอครับ สวัสดีครับ วันนี้ภรรยาของผมมาคลอดที่นี่ครับภรรยาของผมที่เขาเคยฝากครรภ์ไว้ที่นี่ครับแล้วตอนนี้ผมได้ลูกสาวแล้วลูกชายครับคุณหมอ
นี่คุณยังไม่รู้เรื่องเหรอครับ ทางเราติดต่อคุณหลายรอบแล้ว แต่ก็ติดต่อไม่ได้เลย
ผมน่าจะลืมโทรศัพท์ไว้อะครับ
คือ ภรรยาของคุณเสียชีวิตแล้วครับ เธอประสบอุบัติเหตุระหว่างทางมาคลอด หมอเสียใจด้วยครับ
ไม่จริงนะไม่จริงใช่ไหมคุณหมอไม่จริงใช่ไหมฮะ คุณหมอไม่จริงใช่ไหมครับ
คุณเป็นสามีของคุณบิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ที่ภรรยาของคุณโทรแจ้งนะคะ คุณช่วยไปโรงพักกับฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันมีไฟล์เสียงก่อนที่ภรรยาของคุณจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถ้าคุณอยากฟังนะคะ
อยากฟังครับผมอยากฟัง
งั้นเชิญค่ะ ตามฉันมาค่ะ
ผมนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆอะ มัวแต่ดีใจ จนไม่ยอมฟังบิวพูดให้จบอะ ถ้าผมอยู่ตรงนั้นน่ะผมคงช่วยอะไรได้บ้างอะ หรือผมอาจจะได้อยู่กับบิว ในช่วงสุดท้ายของชีวิตของเขาอะ
ภรรยาคุณไปดีแล้วล่ะค่ะ ทำใจเถอะนะคะ
ขอบคุณมากครับ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
คิดถึงเธอเหรอคะ
มันก็มีบ้างนิดหน่อยครับ ก็ บิวเขาเป็นแม่ของลูกในท้องของผมนี่นะผมยังโทษตัวเองอยู่เสมอ ถ้าวันนั้นเนี่ยผมเป็นคนขับรถเองอะเรื่องมันก็คงไม่ต้องเป็นแบบนี้หรอกครับ
ลืมเธอไปเถอะนะคะ เรื่องมันผ่านมาแล้วอะ ตอนนี้คุณมีฉันแล้วนะ เก็บเธอไว้แค่ในความทรงจำดีๆเถอะค่ะ
ขอบคุณคุณมากนะที่เข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตของผม
เราออกไปซื้อของเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ฉันทำของอร่อยให้กิน
ครับ
พ่อแม่เด็กไปไหนเนี่ย น่าเกลียดน่าชังจริงเชียวหนูน้อย
อืม นี่ ลูกใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพ่อแม่เด็กไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
หน้าตาน่ารักน่าชังดีนะเนี่ย
ฉันอยากมีลูกจังเลยค่ะ
เอาสิ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ แต่มันก็ทำให้รู้นะว่าเหตุการณ์ในชีวิตของผมที่ผ่านมา ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นอนนะครับ สนุกเองก็ทำประกันชีวิตไว้หน่อยไหม ผมเองก็ว่าจะทำเหมือนกันอ่ะ <laughs> ลูกเราเนี่ยจะได้ไม่ลำบาก ไหนๆวันนี้เราก็ว่างแล้วอ่ะเราไปทำกันเลยไหม
โอเคค่ะคุณน่ารักที่สุดเลย
ไปกันเถอะ
อ้าวแล้วเด็กคนนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวพ่อแม่เขาก็คงมาแหละครับเราไปกันเถอะ สนุกครับ วันนี้เดี๋ยวผมให้คุณเนี่ยไปเอารถที่อู่ให้หน่อยได้ไหม แล้วคุณก็มารับผมด้วย
ได้ค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะเดี๋ยวสายอ่ะพอดีเรียกวินมอเตอร์ไซค์ไว้
เดินทางปลอดภัยนะคะที่รัก
ครับ
มารับแล้วค่ะที่รัก
สนุกนี่คุณมาได้ไงอ่ะ คุณเอารถคันไหนมา
เอ้า ก็รถที่คุณให้ฉันไปเอาที่อู่ไงคะ
เป็นไปได้ไงวะ
ทำไมเหรอคะแปลกใจที่ฉันยังมีชีวิตอยู่เหรอคะที่รัก
สนุกนี่คุณเล่นอะไรของคุณอ่ะ ผมไม่เล่นด้วยนะมุกอะไรเนี่ย ปิว ไปไม่ได้อะ
ทำไมทำหน้าเหมือนเห็นผีล่ะคะ ไม่ดีใจเหรอที่ฉันกับลูกเนี่ยยังไม่ตาย
นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยคุณมาจับผมทำไมเนี่ย ไปเฮ้ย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 ไอ้
คุณโดนจับข้อหาพยายามฆ่าเพื่อเอาเงินประกัน คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด และคุณมีสิทธิ์ที่จะจ้างทนายความ ถ้าคุณจ้างทนายไม่ได้ศาลจะแต่งตั้งทนายให้คุณเอง ไป
บิว เธอรอดมาได้ไงเธอไม่ตายได้ไงก็ในเมื่อ
ในเมื่อคุณบอกหมอแบบนั้นเหรอคะ ลูกฉันเป็นยังไงบ้างคะหมอ
ปลอดภัยแล้วครับ ตอนนี้เด็กอยู่ในตู้อบ คุณโชคดีมากเลยนะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
ขอบคุณนะคะหมอ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คุณโทรแจ้งเหตุอะค่ะ ดีใจด้วยนะคะ ที่ปลอดภัยทั้งแม่และลูก
ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจ
ทางเราได้ตรวจสอบรถของคุณเบื้องต้นแล้ว ดูเหมือนว่าสายเบรกจะโดนตัดนะคะ ดิฉันรบกวนขอเบอร์สามีคุณได้ไหมคะ จะได้โทรไปแจ้งให้สามีคุณทราบว่าคุณเกิดอุบัติเหตุค่ะ
อย่าบอกสามีฉันได้ไหมคะว่าฉันกับลูกรอด
ทำไมเหรอคะ
ฉันสงสัยว่าสามีของฉันเป็นคนตัดสายเบรกอะค่ะ เพราะว่าเมื่อต้นปีที่แล้วฉันเพิ่งทำประกันชีวิตวงเงิน5 ล้านบาท แล้วรถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย สามีฉันเป็นคนบอกให้ฉันเอารถไปเข้าที่อู่ประจำของเขา ฉันขอร้องนะคะคุณตำรวจอย่าบอกเขานะคะ
คุณหมอคะ งั้นดิฉันรบกวนแจ้งสามีเธอตามความประสงค์ของเธอด้วยนะคะ เพราะตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องสืบคดีไปแล้วค่ะ
ช่างคะ
ครับผม
ฉันมารับรถให้คุณเบย์ค่ะ
อ๋อ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เฮ้ย จะทำอะไรคุณตำรวจ
คุณโดนจับข้อหาสมรู้ร่วมคิดฆาตกรรมคุณบิว แต่ก่อนที่จะไปโรงพัก คุณต้องต่อสายเบรกให้ผู้หญิงคนนี้ก่อน
ต่อสายเบรก หมายความว่ายังไงอะคะ
เดี๋ยวคุณก็รู้ ส่วนคุณ อย่าหวังว่าจะรอด
คุณโคตรเลวเลยเบย์ คุณเคยรักใครจริงบ้างไหมอะ
ผมไม่สนหรอกนะเว้ยไอ้เรื่องความรักงี่เง่าปัญญาอ่อนผมสนแค่เงินทั้งนั้นเงินเงิน
งั้นก็เชิญแกเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกเถอะ คนเลวๆอย่างแกมันเหมาะแล้วที่จะไปอยู่ในคุกตลอดชีวิตอะจับไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ไป ไปพร้อม
ไป
ไปฝากไว้ก่อนเถอะ
คิดซะว่าหมดเวรหมดกรรมแล้วกันนะคะวันนี้คุณปลอดภัยมันก็ดีมากแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยฉัน ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าเขาจะกล้าทำขนาดนี้เพียงเพราะว่าอยากได้เงิน คนที่เป็นทาสของเงินเนี่ยมันน่ากลัวมากจริงๆนะคะ
จบเรื่องนี้แล้วฉันขอไปเล่นกับลูกคุณบ้างได้ไหมคะ
ได้สิคะยินดีมากๆเลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่ทิ้งกันหรอกนะคะ